ละลายไปเลยอ่ะ มันต้องอย่างนี้ คุณค่ะมาพบกับ Siri Storyyy อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวหมูจะพาไปกินชาบูไม่ใช่สิบุฟเฟ่ค่ะทุกคนเป็นแบบปิ้งย่างนะคะวันนี้ แต่เราไม่ได้ขับรถไปค่ะนี่เลยเห็นกันน่าจะรู้แล้วเนาะว่าหมูจะนั่งรถโดยสารสาธารณะนะคะไปเพื่อที่จะเป็นการ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ลดมลภาวะมลพิษทางท้องถนนด้วยนะคะเราก็เลยลองมานั่ง MRT ดูนี่เราไม่ได้ขึ้นมาตั้งแต่เรียนจบแล้วอะทุกคนน่าจะประมาณ3 ปีได้แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะแบบสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วกว่าแค่ไหนเพราะวันนี้เหมือนรถติดด้วยก็เลยโอเคตัดสินใจขึ้น ขนส่งสาธารณะดูนะคะทุกคนแล้วก็นี่รอรถมานะหมูขึ้นอยู่ตรงหลักสองนะคะเดี๋ยวรอติดตามว่าจะไปทานบุฟเฟ่ที่ไหนกันนะคะทุกคนก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามและกดกระดิ่งให้หมูด้วยนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ทุกคนคะเราถึงที่ร้านแล้วนะคะวันนี้ที่เราจะมาทานก็คือนี่เลยร้าน Haris นะคะอยู่ที่ Chic Republic นั่นเองค่ะทุกคนที่นี่นะคะเป็นบุฟเฟ่เนื้อนะเป็นร้านฮาลาลด้วยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูว่ามีแบบราคาไหนบ้างแล้วก็มีอะไรให้ทานบ้างดูกันเลย ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราเข้ามาเดินใน Chic Republic คือเมื่อกี้ลืมไปว่าจองไว้ 6:30 ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เป็นเวลาแค่6 โมงนะคะ เราก็มาเดินดู คือมีของถ้วยจานมากมายเลยนะทุกคนแบบน่ารักน่ารักทางนั้นเลยใครต้องการซื้อของแบบว่าตกแต่งบ้านหรือว่าข้าวของเครื่องใช้เนี่ยก็ลองมาเดินเล่นๆได้ก่อนนะทุกคนระหว่างที่แบบรอคิวร้านอาหารนะคะก็จริงๆแล้วคือต้องโทรจองไว้ด้วยวันนี้หมูโทรจองช้าก็เดินได้เป็นรอบแบบ 6:30เลยนะคะแต่อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวรอแล้วเดี๋ยวเข้าไปทานกันอีกทีค่ะ
ยำฮามาจิหนึ่งนะครับ มาเลยที่เหลือหรือพลาสติกได้เลยนะครับผม 799 นะ899ถึงที่มีหนึ่งชิ้นนะครับเป็นตัววากิวเต๋านะครับหนึ่งที่มี
ได้ค่ะ ค่ะ
ก็ในหน้า 699อยู่ฝั่งซ้ายมือหนึ่งที่มี2ชิ้นนะครับเป็นตัวของเนื้อเต๋านะครับผมเนื้อเต๋านะครับหนึ่งที่จะมี4ชิ้นแล้วก็เมนูทะเลหนึ่งที่ก็จะมี2ชิ้นนะครับผมเป็นตัวของหอยหวานหนึ่งที่มี4ชิ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
เมนูซาซิมินะครับหนึ่งที่มี3รวมถึงเมนูดองด้วยนะครับแล้วก็ซูชิก็จะหนึ่งที่1ชิ้นเว้นตัวของโรนะครับโลโลตามหัวข้อเลย2ต่อ1แล้วก็ส่วนด้วงนี้จะมีข้าวเยอะหน่อยนะ
ค่ะ
ได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะเอาเดี๋ยวเปิดเราเข้ามาในร้านแล้วค่ะ ถึงคิวแล้วก็เมื่อกี้ที่พนักงานเขาแนะนำดีมากค่ะทุกคนเขาพูดรัวจนแบบฟังไม่ทัน เลยแล้วคือเมนูเขานะคะจะเยอะมากเลยนะคือแบบ เรากินเซตที่มัน top สุดเลยก็คือ899นะคะก็มีทั้งเนื้อวากิวด้วยนะทุกคนมีหลายอย่างเลยค่ะทุกคนเสือร้องไห้ออสเตรเลีย เนื้อสันคอแองกัสแล้วก็ที่นี่เขาแนะนำเป็นแฮมเนื้อเพราะว่าทางร้านเขาจะทำเองเลยนะคะแล้วก็มีเมนูดองต่างๆนะทุกคนนะก็น่ากินหมดเลยเดี๋ยวลองดูตอนอาหารมานะคะว่าวันนี้เราสั่งอะไรบ้าง รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่คนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาโอ้ยร้อนอ่ะนี่ค่ะน้ำจิ้ม เขาจะให้มาหนึ่งก็คือน่าจะเป็นน้ำจิ้ม สุกี้ อันนี้จะมีความพริกไทยใช่พริกไทย พริกไทยดำแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นซีฟู้ด ซีฟู้ดเขาโอเคนะคะทุกคนกลมกล่อมกลางๆ ลองชิมดูค่ะทุกคน ต้มเนื้อ แซ่บเลย นี่ อร่อยเป็นต้มเนื้อแบบเหมือนต้มเล้งค่ะทุกคน ตัวกลาง ไข่ปลา เสียดายอร่อย นุ่มมาก คนค่ะเราจะมาลองชิมแฮม ที่เขาแนะนำ ว่าร้านทำเองดูดิสิแบบ น้องเอาเป็น จริงๆแบบจิ้มโชยุจริงๆเราอยากแค่จิ้มเกลือนะทุกคนไม่เป็นไรเราจิ้มอันนี้ก็ได้ เอาก่อน หอมแล้วก็นิ่ม เป็นรสแฮมที่หอมแล้วก็แบบ นิ่มค่ะ เส้นมันฉีกขาดออกจากกันแล้วทุกคนหอมอ่ะ สมแล้วที่เขาเรียกคอมเมนต์อ่ะ ดี ต่อไปเป็นใบพายพับ สักพับของคนเป็นน้องดอกกุหลาบ อันนี้เราจะลองจิ้มแบบซอส พริกไทยดำ พริกไทยดำต่อหนึ่งครั้ง ละลายไปเลยอ่ะ หายไปแล้ว ขออีกรอบ เมื่อกี้ไม่รู้สึกเลยหายไปแล้ว ยำปลาฮามาจิค่ะทุกคน เขาบอกว่า recommend เหมือนกันมันเป็นแบบที่นี่ของดองเขาจะ recommend ปกติก็คือไม่ทานของดองนะคะทุกคนแต่ถ้าเขาบอก recommend ก็ recommend นี่ มีทั้งกุ้งด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันค่ะ ได้ ไม่มีไม่คาวไม่เหม็นไม่อะไรเลยขอบคุณค่ะ ไม่ดีอ่ะ ปกติไม่ทานของดิบ หนึ่งไม่ทานของดองหนึ่ง หรือว่าพอเครื่องยำเขาด้วย พอเครื่องยำเนี่ย ขอบคุณค่ะ ดีจังเลย ดูความชมพูค่ะทุกคน ติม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  ตัว แล้วจะไม่ นุ่มมากอ่ะ ต่อไปเป็นเนื้อในน้ำชาบูบ้างนะคะทุกคนค่ะ ก็จะมีความนุ่มละมุนกว่านะคะ หอม ก็จะมีความหอมน้ำที่ต้มมากกว่านะคะ ถ้าใครเป็นแบบไม่ชอบปิ้งย่าง แล้วก็ทานง่ายๆแบบคลีนๆนะคะทุกคนค่ะ ก็ชาบูก็ได้ แต่ว่าสำหรับเรานี่คือต้องแบบปิ้งย่างเท่านั้นความสะใจมันอยู่ที่ความปิ้งย่างค่ะทุกคนค่ะ ต่อค่ะ ค่ะลืมบอกค่ะทุกคนค่ะว่าที่นี่นะคะเขาจะเป็นการถ้าเราสั่ง1ติ๊กเนี่ยก็คือเนื้อ1ชิ้นนะคะ ก็ดีนะทุกคนเราจะได้แบบกะปริมาณถูกว่าเราแบบว่าอยากจะทานเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็สั่งกันแต่พอทานแล้วทานเสร็จก็ค่อยๆสั่งใหม่เรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะไม่ต้องสั่งเอาไว้เนื้อก็จะได้สดใหม่ด้วยแล้วก็ของจะได้ไม่เหลือด้วยนะทุกคน เนื้อลูกเต๋าค่ะ จิ้มเกลือหนึ่ง ที่มันดีทุกคน โอ้คอลลาเจน เหมือนยังย่างไม่สุกทุกคน เหมือนมันยังไม่สุกเข้าไปข้างใน คนค่ะแก้มือ เนื้อลูกเต๋าเมื่อกี้ยังไม่สุก มันเลยเหนียวไปหน่อย นี้เราประคบประหงมมาอย่างดีแล้วค่ะ มันต้องอย่างนี้ อร่อย นุ่ม ทานของหวานกันค่ะทุกคน นะ ที่นี่เขาจะมีทั้งบราวนี่นะคะ ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมเหมือนที่หมูสั่งนะคะแล้วก็จะมีไอศครีมที่เป็นสกู๊ปหรือว่าถ้วย แล้วก็ไอศครีมที่เป็นแท่งเลยนะคะ ทุกคนค่ะเรากลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะเอือดมากเลยวันนี้ไม่ต้องงงว่าทำไมถึงมาถ่ายปิดที่บ้านนะคะเพราะว่า ฟุตหายค่ะทุกคนฟุตตอนถ่ายปิดนี่คืออยู่ดีๆก็แบบ หายหน้าจอมืดไปเลยอ่ะอ่านไม่ติดก็เลย ต้องกลับมาปิดที่บ้านนะคะก็สรุปราคาที่หมูทานไปนะคะเป็นเซ็ต899เน็ตแล้วไม่มีบวกเพิ่มรวมทุกอย่างที่ทานวันนี้เลยนะคะทุกคนถือว่าแบบว่าโอเคมากเลยแต่ถ้าใครไม่อยากกิน899นะคะทุกคนก็สั่งเป็น699หรือว่า799ก็ได้คือของให้เลือกเยอะที่หมูดูจำได้ก็คือขนาดแลมหรืออะไรพวกนี้699ก็มีแล้วอะค่ะทุกคนแล้วก็กุ้งแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยมีครบหมดเลยซูชิมีครบนะคะทุกคนก็ลองไปหาทานได้นะคะทุกคนค่ะอยู่ที่ชิครีพับบิกรามอินทรานะคะทุกคนค่ะอย่าไปผิดนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือแถวแถวปากเกร็ดนะคะทุกคนลองเปิด Google ลองหาดูนะคะแล้วก็อย่าลืมจองไปก่อนด้วยค่ะเดี๋ยวจะได้รอบเย็นเหมือนหมูนะตอนแรกตั้งใจจะไปทานประมาณ 2-3 โมงค่ะทุกคนแต่ว่าลืมนึกไปแล้วแบบว่า เพิ่งโทรไปตอนเช้าก็เลยได้รอบว่างเป็น6 โมงทานเสร็จก็คือร้านปิดพอดี ออกพร้อมร้านปิดไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็ตอนกลับเขามีไอศครีมให้ด้วยอะทุกคนแบบส่งท้ายนะคะแต่ว่าถ่ายไปแล้วมันหายให้ดูอะคือร้านเขาน่ารักมากพนักงานทุกคนน่ารักมากๆเลยบริการดีมากๆเลยนะคะทุกคนถ้าอยากให้ไปลองกันนะทุกคนเนื้อแบบ <sighs> ขอสงบนิ่งแบบ ให้เนื้อเลยอะคือแบบดี เนื้อดีมากสำหรับคนชอบเนื้อนี่คือต้องแบบ อิ่มอกอิ่มใจ <laughs> คือมันดีมากทุกคนคือกินจนแบบกลับมาแล้วเดินปวดท้องแบบ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยทำไมฉันกินแล้วทรมานขนาดนี้มันอิ่มความสุขจนล้นออกตา <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะขอบคุณที่ติดตามเดี๋ยวก็หวังว่าคลิปหน้าจะยังติดตามกันอยู่นะคะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมูได้อยากให้หมูพาไปไหนแนะนำได้เลยนะคะน้าหมูจะ พาไปกินไปเที่ยวเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตก
อิ่มแล้วไง อิ่มแล้วรออาหาร ทุกท่านต้องการขอเพลงเลยคะโต๊ะสี่ โต๊ะสี่ขอเพลงอะไรคะ โต๊ะแปดโต๊ะแปดขอเพลงได้เลยนะคะคุณพี่คะโต๊ะเก้าขอน้ำแข็งค่ะเด็กเสิร์ฟค่ะ